พร้อมแล้วไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วให้ยกมือได้เลย
ครับสวัสดีครับกับผมนายบุญส่งมณีมโนรม ผู้พัฒนานวัตกรรม เครื่องเจาะดินเสริมพลังผู้สูงอายุของสกร อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางแล้วก็ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาจังหวัดลำปางนะครับ การพัฒนาเครื่องเจาะดิน ของ เสริมพลังผู้สูงอายุ ของอำเภอแม่ทะนะครับ ผมเองก็ได้ ดำเนินการ พัฒนาเครื่องเจาะดินแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งจะต้องใช้แรงงานมากนะครับ ในการ เจาะดินนะครับแล้วก็ เป็นอันตรายสำหรับ ผู้สูงวัยในการใช้เครื่องเจาะดินแบบนี้นะครับ ผมเองก็ได้ดำเนินการ คิดหาวิธีการทำยังไงเพื่อผ่อนแรงในเรื่องของการ เจาะดินนะครับก็เลยคิดสร้าง ฐานทำฐานสำหรับการเจาะดินขึ้นมานะครับ ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ อันแรกก็คือเรื่องของการประดิษฐ์เครื่องเจาะดินนะครับก็คือทำฐานขึ้นมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว ก็ มีล้อประกอบด้วยล้อสำหรับ เคลื่อนเคลื่อนที่ไปในหลุมต่างๆที่เจาะนะครับแล้วก็ มี เหล็กแหลมตรงนี้ ทั้งทั้งสองด้านเพื่อเป็นขาสำหรับยึดให้ฐาน เกาะกับพื้นแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ โครงเหล็กตรงนี้เพื่อกันไม่ไม่ให้เป็นอุบัติเหตุอันตรายนะครับ ในการเจาะ ดินนะครับ ตรงนี้เป็น รอกสำหรับใช้ในดึงเครื่องเจาะดินเวลาเราเจาะดินลงไปนะครับก็ เจาะลงไปแล้วจะดึงขึ้นลำบากนะครับดึงขึ้น ใช้ต้องใช้แรงมากก็ใช้ รอกตัวนี้สำหรับ ยกนะครับยกฐานขึ้น ยกสว่านขึ้นมาแล้วก็ไปเจาะหลุมได้นะครับ เมื่อ ทำโครงตรงนี้ ทำฐานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ประกอบเครื่องเจาะดินลงไปนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการเจาะดิน จำนวนสามครั้ง ซึ่งเดิม เราเจาะจำนวน สามครั้งเหมือนกันคือใช้ใช้เครื่องเจาะดินที่ไม่มีฐาน นะครับเจาะ สามครั้งนะได้ ผลเฉลี่ย เจาะหลุมขนาดลึก ห้าสิบ เซนนะครับ ก็เจาะได้เฉลี่ย ใช้ เวลา สามนาที ห้าสิบแปด วินาทีนะครับ พอเราใช้เครื่องเจาะดินตรงนี้ปุ๊บนะครับ เจาะสามครั้งเหมือนกันลักษณะดินเหมือนกันความลึกเท่ากันก็คือ ได้ ผลเฉลี่ย หนึ่งนาที ห้าสิบห้า วินาทีนะครับ ซึ่งก็มีประสิทธิภาพในเรื่องของการเจาะดินมากขึ้น แล้วก็ช่วย ทุ่นแรงของผู้สูงอายุผู้สูงวัยมากขึ้นนะครับ นะทีนี้ไอ้ความลึก ตรงนี้ ถ้าเราเจาะลงไป เราจะรู้ได้ไงว่ามันลึกขนาดไหนนะครับ ก็จะมี แต่ผมได้เองได้ทำเครื่องหมายไว้ว่าถ้าลึกสูงสุดตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ หกสิบ เซน ถ้าขึ้น สุดปลายของ สว่านก็ ห้าสิบ เซน เอ้ย โทษนะครับ เจ็ดสิบ เซน หกสิบ เซน ห้าสิบ เซน สี่สิบ เซน สามสิบ เซน เป็นต้นนะครับ นะ ก็จะสามารถ ทำ เจาะดินได้ความลึกตามที่ต้องการได้ และประเด็นสุดท้ายเรื่องของการทดสอบความพึงพอใจของ ผู้ เกษตรกรผู้สูงวัยนะครับของหมู่ที่สองอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ปรากฏว่า มีความพึงพอใจ อยู่ในระดับมากถึงมากที่สุด ในในทุก ประเด็นที่สอบถาม ที่ทดสอบความพึงพอใจของ ผู้สูงวัยอำเภอแม่ทะนะครับ สรุปแล้ว การใช้เครื่องเจาะดินตรงนี้ จะทำให้ ผู้สูงวัย ทุ่นแรงแล้วก็ ปลอดภัยในการปฏิบัติงานในสวนในการทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอ เรียนเชิญ คณะกรรมการได้สอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ
ตัวผู้นำเสนอเนี่ยพัฒนาขึ้นมาคือตัวโครง โครงสี่เหลี่ยมที่รองรับกับตัวเครื่องเจาะดินใช่หรือไม่
ขออนุญาตทวนคำถามครับ
เครื่องเจาะดินเนี่ยมันมีขายอยู่แล้วใช่ไหมครับทั้งชุด
อ่าไม่มีครับ ไม่ผมซื้อมาก็จะมีแต่ ตัวเครื่องกับดอกสว่านเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี
นั่นแหละครับ
ไอ้ที่จับข้างๆ
ดังนั้นดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผู้พัฒนาเนี่ยพัฒนานี่คือโครงเหล็กที่เป็นที่ตั้งของเครื่องใช่หรือไม่
ครับผมใช่ครับ
หมดคำถามครับ
ผมแนะนำนิดนึงครับล้อมันอาจจะเล็กไปนิดสำหรับเข้าในที่ลึกๆมันจะลบลบลึกลังอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ ล้ออาจจะต้องใหญ่กว่านี้ ล้อล้อ
ล้อครับ ก็ ตอนนี้ใช้ล้อขนาดแปดนิ้วนะครับก็ คิดว่าถ้าล้อที่มีขนาด สิบนิ้วหรือความเส้นผ่าศูนย์กลางที่เพิ่มขึ้นน่าจะ ในขับเคลื่อนได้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 ดียิ่งขึ้นนะครับผมได้ยังมีประสิทธิภาพครับ ครับ
ผมขออนุญาตสอบถามในในส่วนของแรงแรงที่ใช้ในการเจาะหลุมครับท่าน เอ่อถ้าเราใช้แบบเดิมเนาะก็คือต้องต้องใช้แรงคนในการกดลงไปใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้เครื่องเครื่องเนี้ย เอ่อที่ที่ท่านออกแบบขึ้นมาเนี่ย นะครับมันมีการช่วยผ่อนแรงตรงนี้ยังไงครับ มันก็ต้องใช้แรงกดลงไปเหมือนเดิมไหมครับถ้าไม่ใช้แรงกดลงมันจะเจาะลงไปได้ไหมครับ
ครับถ้าถ้าแบบ ถ้าแบบเดิมจะใช้แรง มือที่กดนะครับแล้วก็ใช้ขา ขาของเรานะครับยันทำยังไงให้ให้ อ่า อ่าให้ ให้มันมั่นคงอ่ะสามารถที่จะเจาะได้นะครับแต่ทีนี้เครื่องที่ผมทำ
ผมต้องใช้ทำให้
ทำ ประดิษฐ์ตรงนี้นะครับก็คือประดิษฐ์โครง
ทำเป็น
โครงของเครื่องเจาะนะครับนะ ตรงนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วมีล้อนะครับมีล้อแล้วก็ ติดตั้งลงไปนะครับได้องศาได้ ระดับแล้วก็เจาะลงไป ด้วยด้วย ธรรมชาติของแรงโน้มถ่วงนะครับก็จะสามารถที่จะเครื่องมันก็จะลงรอบตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับรอบตัวนี้ก็ปล่อยปล่อยเครื่องลงนะครับปล่อยเครื่องลง ปล่อยปล่อยปล่อยเรื่อยๆนะครับ ถ้า เครื่องเจาะเจาะลงไปปุ๊บมันก็จะหมุนรอบรอบตัวนี้ก็จะหมุนเจาะลงไปทีนี้เราก็จะมีมือตรงนี้นะครับมือมือตัวนี้ คานตัวนี้เราก็สามารถที่จะกดลงไปช่วยได้ นะครับช่วยได้กดลงไปนะครับหรือ ถ้าไม่พอขออนุญาตนะครับขอโทษใช้เท้าเหยียบตรงนี้ช่วยกดลงไปนะครับช่วยกดลงไปให้ให้สามารถลงลึกได้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทีนี้ถ้า เจาะเรียบร้อยแล้วก็หมุนรอบตัวนี้ขึ้น นะครับสว่านก็จะออกมาดินก็จะติดมานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
น่าจะหมดคำถาม
ค่ะขอบคุณทีมที่ สิบสี่ นะคะ นวัตกรรมเครื่องเจาะดินเสริมพลังผู้สูงอายุจาก
ครับขอบคุณครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางไทยค่ะหน่วยสี่
ไป